สวัสดีค่ะ เวลานี้ก็คือ สวยงามตามท้องเรื่อง เวลานี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก เมษาจะพาทุกคนไปดูสิ่ง ที่ปลูกด้วยเมล็ดนะคะ อันนี้ ส่วนมากเนาะ จะบอกบ่ได้ซื้อกิ่งตอนบ่ได้ซื้ออย่าง อันนี้คือปลูกด้วยเมล็ด มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ ทุกคน ดู อันนี้คือต้น มะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ย ปลูกได้ประมาณสองปี ทุกคนมาดู เขาออกลูกแล้วลูกเขาคือสวยมากดูค่ะ ตอนแรกนะเห็นดอก สาม สามพั่ว แต่เขาติดลูกแค่หนึ่งลูก อุ้ยเราก็ดีใจเนาะ อันนี้คือปลูกจากเมล็ดนะ นี่ สวยมาก อยากให้เห็นภาพจริงๆก็คือ ลูกเขาจะเหลืองทอง สวยค่ะ อันนี้คือแก้วขมิ้นปลูกจากเมล็ดเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ